ยาง นั่งทานข้างในได้ไหมครับ ได้ เออ อันนี้สองร้อยแล้วนะ อ่า เดี๋ยวตอนนู้นก่อน อ่าว่าไงครับ อ๋อ มาฟังคำอธิบาย <laughs> เรียกลูกค้า เรียกลูกค้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เราอยู่ที่ท่ายางฮะ เลี้ยวเข้ามาตรง ตรงนี้เขาเรียกว่าท่ายางเป็นตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาหาของ ของอร่อยขนมเพชรบุรี แล้วเขามีเจ้าที่เป็นเต้าหู้ เจ้าที่เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ทอดอะ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ เขาทำเต้าหู้อร่อยด้วยแหละ ตามมาทานกัน แล้วก็ในซอยนี้เขาก็ยังมีทองม้วนนะ ขนมหม้อแกง ขนมบ้าบิน หลายอย่าง ไปครับ เดินตรงนี้ได้กลิ่น ได้กลิ่นเขาอบขนมใช่ไหมคุณตั๊ก พี่โดหวัดดี เอฟ ซี ยัง ครับ เนี่ยเดินนะได้กลิ่นเขาอบขนมเลยนะ เจ้าเนี้ยทองม้วนทิพย์ ทองม้วนนิ่มต้นตำรับ เดี๋ยวเราเดินมาดูก็ได้เนาะ เราไปเจ้านู้นก่อน นึกอยากกินน้ำเต้าหู้ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาประมาณแถวเนี้ยฮะ อันนี้ก็เป็นแม่บุญล้ม แม่บุญล้น ขนมหม้อแกง ร้านกาแฟ เข้ามาย่านนี้ก็ย่านขนมของจังหวัดเพชรบุรีครับ อืม อืม ชมพู่ น้ำตาลโตนด มีชมพู่ฝรั่ง มันมีสองสี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแวะมา เดี๋ยวแวะมานะ เดี๋ยวซื้อขึ้นรถ เดี๋ยวไปซื้อ เออ น้ำตาล น้ำตาลสดอ่ะ ของแท้
นี่โลสี่สิบบาท
ชมพู่น่าทาน <laughs> เดี๋ยวคงยังไม่หมดนะ เดี๋ยวย้อนมาเนาะ <laughs> นี่ไง เนี่ยครูตั๊กหอยดอง อันนี้ปลา ปลาอินทรีหอม ไปหิวน้ำไปกินน้ำเต้าหู้กันก่อนระวังรถ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เดินมาซื้อ ซื้อแน่ๆล่ะ ซื้อชมพู่กลับบ้านน่ะ มาดูเต้าหู้ท่ายางกัน นี่ฮะ เต้าหู้ท่ายาง นั่งทานข้างในได้ไหมครับ ได้เออ อืม
ชุดเล็กสามสิบห้าชุดใหญ่ห้าสิบรวม
สั่ง สั่งไปทานข้างในได้
ได้
รวม รวมกัน
สามสิบห้าหรือห้าสิบคะ
เยอะไหมอะ มาสามคน ก็ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไปทานข้างใน
รวมทานข้างใน
อ่า นี่ฮะ มีรวมทุกอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยวอะไรอร่อยค่อยมา มาสั่งเพิ่ม นี่ฮะ แล้วก็น้ำเต้าหู้ เย็นๆก็มี นี่ฮะผลิตภัณฑ์
แบบไหนดีจ๊ะ
มีแบบไหนบ้างฮะ ช่วยแนะนำ
มีมีไม่หวาน ไม่หวานหวานน้อยหวานปกติแล้วก็น้ำเต้าหู้ผสมชาไทย
หวาน หวานน้อยขวดหนึ่ง
หวานน้อยหนึ่งขวด
แล้วก็หวานปกติสอง เดี๋ยวเอาไป เอาเข้าไปข้างในใช่ไหม
ได้จ้ะขอเก็บตังค์หน้าร้านก่อนนะจ๊ะ
อ่า ห้าสิบ แล้วก็อันนี้ แล้วเดี๋ยว
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวจ่ายตังค์หน้าร้านก่อน สแกนได้ใช่ไหมครับ
สแกนได้จ้า
สแกนดีกว่า
นี่เลยจ้ะ
ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพยังไม่เบิกตังค์เลย เดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อนครับ อ่า ข้างในเขามีที่นั่งสบายๆเลยครับ เป็นยังไง
คน
อืม อันนี้ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
อืม แล้วเขามีเต้าหู้ซื้อกลับได้
ต้องซื้อกลับได้เหรอ
อืม เดี๋ยวถ้าซื้อกลับเราก็ไปดูข้างนอก เขาทำเองนะเนี่ย เขามีโรงทำเต้าหู้
อืม
เขามีโรงทำเต้าหู้ แล้วเขาก็ขาย ซื้อ ซื้อแบบไปทำกับข้าวที่บ้านเป็นเต้าหู้ขาวๆที่คุณเคยไปผัดเจอ่ะ อร่อยมาก นี่เห็นไหม มันแบบ เป็นเนื้อนุ่มๆนะครับเพื่อนๆ
มาให้ไหม
นิ่ง
เรารอเขา
อืม
อืม ตัวเต้าหู้อ่ะ signature เขาคือเต้าหู้ เป็นไงล่ะ กินแล้วเป็นไง เขามีแบบยังไม่ทอดอ่ะ เป็นเต้าหู้แผ่นอ่ะ คิดเมนูไปทำอะไรได้อะคุณ อืม
ก็ไปทอดไปผัด
อืมไปผัด อืม อร่อย
กับถั่วงอกก็ได้
แบบ เนื้อสัมผัสแบบนุ่มๆเลยอ่ะ
แต่ต้องอันนั้น
หืม
แต่ต้องทอดก่อนแล้วไปผัด
ครับไปครับผมครับ
กับถั่วงอก
นี่เขามีหวานน้อย แล้วก็หวานปกติ ไม่หวานเลย อืม ต่างกันไหม
แม่อืม
โดโดของพี่โดโดเขาก็ อะไรนะปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวโพดทอด
ข้าวโพด
ไม่เปลือก
อืม ปอเปี๊ยะทอดก็มี อันนี้เผือกแล้วอันนี้ก็เต้าหู้ อันนี้เผือก อันนี้เผือก
ก็คืออร่อย
อืม ห้าสิบบาทไม่แพงนะแบบรวมเนาะ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยมากอ่ะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มมะขาม
อืมใช่ เข้มข้น
แล้วก็ถั่ว ถั่วมัน
งามผิดเลย จานขนมจีนอ่ะ
อืมสั่งแบบหวานน้อยมาดี หวานนิดเดียว
ใช่
เดี๋ยวเราก็ไปเดินซื้อของฝากกลับบ้านเนาะ
น้องไง อืม
หมดนี่ร้อยห้าสิบอันนี้ห้าสิบ สามสามขวด
สามขวดร้อย
สามขวดร้อย
ขวดละสามสิบห้าบาท
สวัสดีครับไป ไป อืมอืมอืม
อร่อยมาก
อืม
โดยเฉพาะเต้าหู้ แต่พี่โดไม่ชอบกินเต้าหู้
我我好像很
ซื้อกลับบ้านหน่อยเนาะ
คือแบบทำไมทอด
มี จะกินบนรถไปอีกไหมล่ะพออย่างอันเนี้ยเขาก็ใส่กล่องก็มีกล่องอันนี้กล่องใหญ่ห้าสิบแล้วมีกล่องเล็กสามสิบบาท คือถ้าสั่งไปแต่ละอย่างอ่ะอย่างหนึ่งที่สามสิบบาท เริ่มต้น รวมอย่างนี้ก็ห้าสิบบาท
ถ้าเอารวม เอารวมแบบนะ
อร่อยไหมอืมกินให้หมดไปงั้นออกไปสั่ง สั่งซื้อ แต่เดี๋ยวไปซื้อชมพู่เพชรด้วย ชมพู่เพชรด้วย เนี่ย ก็บอกคุณพ่อ
ดูกันด้วยหน่อย
เปิดให้โดโด้หน่อยครับ
ครับ
มือโดโด้มันนะ ขอบคุณครับ
ครับ
อร่อยอร่อยคุ้มค่าที่ขับรถมาครับ ไปเดี๋ยวไปซื้อ
น้ำ
ร้านนี้เขาชื่อว่าน้าน้าโอเต้าหู้ท่ายางครับ
ที่ ต้ม
อยู่ตรงตลาดท่ายางอ่ะ
น้ำเต้าหู้อร่อย
บุ้ง ผัก
เขาเขามีเนื้อเนื้ออะไรนะ
สายจอ
เต้าเต้าหู้เป็นวุ้น มีเนื้อวุ้นอยู่ข้างล่างนิดๆ อืม ไป
ลูกหิน อ่า กดจราจร กดจ้า
พี่โรยืนบัง
จร
พ่อจะถ่ายป้ายชื่อเขาสักหน่อย เราไปซื้อกลับบ้านไป ลองถามเขา คุณเหนียวชมพู่เพชรด้วยนะ อยากกินชมพู่เพชร
เอากลับบ้านนะคะ
คุณกิจเช้าทำงาน
เอ้ย นั่นก็คือเต้าหู้กระดานนี่ใช่ไหมฮะ
ได้จ้ะ
แล้วแล้วยังไงอะมันจะเสียเร็วไหม
อยู่นอกตู้เย็นได้สี่ถึงสี่ถึงห้าชั่วโมง
เดี๋ยวขับรถกลับกรุงเทพ
ได้
แพ็คแพ็คให้ให้ให้ดี
ไม่ไม่มีลังโฟมมาจ้ะแต่ว่าใส่ถุงกระดาษให้เก็บความเย็นให้อีกนิดนึง
อ่าโอเค
แต่ว่าไม่เกินห้าชั่วโมงนะประมาณนั้น
อืมชั่วชั่วโมงเดียวก็ชั่วโมงครึ่งถึงกรุงเทพแล้ว
ก็ได้จ้ะอยู่ได้ถึงสี่สี่ถึงห้าชั่วโมง
ขายยังไงยี่สิบห้าบาท
ใช่จ้ะ
อ่าไม่แพงคุณเอาไง
เอา
เอากี่อัน
ผักเอาเอาไปสี่
สี่
สี่
อ่า
เต้าหู้กระดาน แล้วก็ฟองเต้าหู้เอาไหม ฟองเต้าหู้เขามีทั้งแบบกรอบ
มีทั้งแบบแห้งแบบทอดแล้วแล้วก็แบบสด
เราต้องพูด
อ๋อสด อ๋อทอดนี่กินได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะทานได้เลยจ้ะเอาไป
แต่แห้งนี่ก็คือเอาไปแกงเอา
แช่น้ำ
นะน้ำเปล่า
ไปอะไร
ก่อน
โซดา
อืม คุณเอานี่เลย
ถ้าแบบแห้งพี่ต้องแช่น้ำก่อน
กัน
เออ นี่
แสงแห่งราตรี
เอาไหม
อันนั้นคืออะไร
ทราบ
อันนี้คือกินทอด
ทอดแล้ว
ดู
กินได้เลย เอากี่อัน
ดู
ใส่ต้มจืดก็ได้
อันอันนี้อันนี้ใส่ต่างหากนะคะ น้องน้องน้องคะแยกทีละสองค่ะ
เดี๋ยว
อาจจะเอาไปฝากเขาอ่า
ฝากเขา
นะตัว
ถุงละสอง
ค่ะ
อ่า แพ็คดีๆ
ค่ะ แล้วดีๆนะคะ
ให้ถึงถึงกรุงเทพ
ให้ให้เพชรด้วยเหรอคะ
ไม่หมายถึงอย่างเงี้ยทำให้ดีๆ
ใช่
จะไปไปฝากเขา
มาได้กิน
เนี่ยจะใส่ไปอย่างเงี้ยจ้ะ
คือไปถึงไปถึงบ้านก็เอาโยนเข้าตู้เย็น แล้วเช้าเอาไปให้เขาอย่างเงี้ย ได้อืม
ได้
อืม
โยนใส่ตู้เย็น
อ่า โยนใส่ตู้เย็น
ไม่ต้องโยนเลยพี่ค่อยๆวาง
ค่อยๆวาง อันนี้เอาไหม ทอดกินในรถ เอากี่อัน
เอาอันเดียวพอ
ผม
อ่า อันเดียวกินในรถ
จ้า
แล้วก็เอา
เอาทอดไหมสามห้าห้าสิบ
หวาน
พอห้าสิบบาทของเมื่อกี้เนี่ย
รวมรวมรวมห้าสิบบาท
รวมนะคะ
อ่านี่ฮะ เมนูของเขา
อันนี้มันเป็นอะไรคะเนี่ยมะนาวเป็น
เนื้อ
เป็นน้ำเต้าหู้ผสมชาไทยจากลำไย
เออ เอาน้ำเต้าหู้ไปด้วยสิ
ชาไทย
เอาน้ำเต้าหู้
หวานน้อย
หวานน้อยสองขวดแล้วก็ชาไทยขวดหนึ่ง
อันนี้สามห้าใหญ่ห้าสิบ
ชาไทยชาไทยแบบปกติ
รวมเหรอคะใช่จำจะหวานไม่มากละหวานนิดเดียว พี่ตอนนี้รวมไปได้
พอเหรอ
อีออ
กลับบ้าน หรือกินในรถ
ในรถ
เมื่อกินในรถเดี๋ยวก็ซื้ออย่างอื่นแล้วกลับบ้านแหละ ก็ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวสแกนจ่ายนะจ๊ะ คิดตังค์สแกนจ่าย
สแกนได้จ้า
ร้านนี้เปิดกี่โมงฮะเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยประมาณแปดโมงจ้ะ
แปดโมงนี่ขายแล้ว
เสร็จทุกอย่างเรียบร้อย
อ๋อเหรอครับ
บ่ายสามหมด
สามโมงครึ่ง
แสงเห็นนะ
สามโมงครึ่งหมด
บางทีก็ไม่หมดนะพี่ปิดร้าน
ไม่หมดเออขี้เกียจขายแล้ว
แสง แสง
หมดเวลา
<laughs> ปิดร้านแล้ว
แสงแห่งราตรี
อ่าใครๆก็มาได้เปิดทุกวันนะฮะใช่ไหมฮะเออ
น้องคะอันนี้ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะเต้าหู้เนี่ยค่ะขอน้ำจิ้มหน่อยสองอันนี้ค่ะเอาไป
อยู่ทุกวันพฤหัสจ้ะ
อืม
ฝาก
พี่ต้องซื้ออะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้แถม
ซื้ออ่าซื้อไปซื้อไปซื้อไป
ขวดละสามสิบบาทจ้ะ
ไม่ไม่ค่ะเอาแบบนี้นะคะ
แบบนี้หนูไม่ได้ขายจ้ะหนูเอาไว้แถมของทอด
ของ นะ
เหรอ
ถ้าขายจะเป็นแบบขวดที่
เป็นตบไป
อันนี้หนูแถมไม่ได้หนึ่งถ้วยสำหรับของทอด
น้ำเปล่าโซดา
อ่า
อืมอืม
แต่ถ้าอันนี้จะแถม
เอาอีกอันนึงหน่อยสิคะ
พี่ได้แค่อันเดียว พี่เลยสองขวดพี่แบบนี้
อ่า
อืมอืมไป
ไอ้รับบุรีสมุทรสาคร
เนี่ยจ้ะขวดละสามสิบบาทจ้ะ
อ่าไป
อ่าเอาใส่
เอากี่ขวดจ๊ะ
สาคร
อ่าเอาเอาสองค่ะ
ขวดเดียว สองนะ
ราชสมุทรสาครสมุทรสงคราม
สองสองสอง จิ้มอีกสอง
อ่าคิดตังค์เลย
สามร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
สาครสมุทรสงคราม
โอเคครับ เดี๋ยวจะกันจ่ายเขาก่อนครับ
นะ
สาคร
เรียบร้อยครับสามร้อยสี่สิบจ่ายแล้ว คนเพชรกับคนสุพรรณนี่คุยกันแล้วรู้เลยว่าใช่ไม่ใช่นะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังผ่านมาแวะมาซื้ออีก อร่อยมาก เพื่อนๆหน้าร้านเขาเป็นอย่างนี้ครับ หน้าร้านเขา เต้าหู้ท่ายาง เออ อยากได้ชมพู่ไปทาน อ่ะครูตั๊กเอาอะไร ผมเอาชมพู่ถุงนึงอ่ะครูตั๊กเอาเอาสีอะไร นี่ต่างกันยังไงครับ
แดงจะเนื้อแน่นไร้เม็ดอันนั้นจะหวานเบา
แดงเนื้อแน่นไร้เม็ด
ๆเม็ดค่ะ
อันนี้หวาน
เบาเย็น
หวานเบาๆ แต่หวานกว่าแดง
ๆแดงจะเนื้อแน่นหวานจัดกว่า
อืม
รสชาติจัด
ราคา
อันนี้โลละเก้าสิบสองโลร้อยแปดสิบอันนี้โลละร้อยค่ะ
นี่โลละร้อย
ค่ะถุงละสองโลแล้วก็มีฝรั่งค่ะ
นะ โอ้ยฝรั่งยังมีอยู่ที่บ้าน <laughs> น้องเขาอุตส่าห์จะให้ชิม ให้ชิมอันนี้ อืม อืม
หวานอย่างละแบบค่ะ
อืม อืมหวานเบาๆ
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่แถวบ้านน่ะ ผมกินอย่างนี้บ่อยแล้ว ผมกินอย่างนี้บ่อยแล้ว
ค่ะ
คุ้นเคย เอาเนี้ย
สองโลค่ะหรือว่าถุงละโลสองถุงเอาไหมอ่าดีฝ่าไหม
อืมอืมอืมเป็นเงินสองร้อยบาท สแกนจ่ายได้ อ่า เดี๋ยวสแกนจ่ายเลยครับ
มะนาวใช้ไหมคะ
มะนาว
ค่ะใช้ไหมคะถุงละห้าสิบบาท
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถามคนนู้นถามคนนู้นเขาคนทำกับข้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเดินผ่านมา
ได้
อันนี้สองร้อยแล้วนะ อ่า เดี๋ยวตอนนู้นก่อน
น่ารักดีอะ
ฮะ
คุยกับเพื่อนหรือไงคะ
ฮะ
คุยกับเพื่อน
ผมถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไปลง YouTube ช่องโดโด้พาเที่ยว
อ๋อ
คอยติดตาม เดี๋ยวน้องก็จะอยู่ในคลิปผมแล้วเป็นนางเอก เนี่ย ถ่ายคลิป แล้วเขาเขาคิดว่าผมยืนคุยกับเพื่อนอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปฮะ ถ่ายคลิปว่าไปไหนไปไหน แล้วก็แนะนำ เอฟ ซี ที่เขาดูติดตามเขาก็ตามมาเที่ยวตามมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย อ่างั้นไหนไหนถามล่ะ ร้านอ่ะโฆษณาร้านตัวเองอ่ะผ่านมาตรงนี้ตลาดท่ายางใช่ไหม
ตลาดท่ายางอำเภอท่ายางค่ะ
เอ่อใครอยากกินชมพู่แบบผมนี่ร้านนี้เขาชื่อร้านชมพู่แก้วทิพย์นี่ผมดูป้ายเขา <laughs> ก็จะเจอน้องคนนี้เขาก็อยู่ตรงเนี้ย รู้สึกว่าชมพู่ก็เหมือนกับเมื่อกี้เห็นจัดอยู่
ใช่
เขาเขามาส่งที่นี่ใช่ไหมฮะ
เอาของไปเอาในไร่ค่ะ
อืมนี่พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับว่าไงครับอ๋อมาฟังคำอธิบาย <laughs> เรียกลูกค้า เรียกลูกค้า มันก็จะมีมีมีเป็นช่วงฤดูใช่ไหมฮะชมพู่เนี่ย
ใช่เป็นฤดู
ประมาณเดือนนี้เนาะนี่นี่ก็นี่เดือนอะไรพฤศจิกา
ใช่
นี่คือพฤศจิกา
ฟังฟังนะคะปังเรียก
อ่าโอเค
แกไปสิ
ร้านเดียวกันไหมคนละร้านเนาะ
คนละร้านค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนคุณตั๊กเอามะนาวไหมมะนาว ไม่เอาอ่ะงั้นจ่ายตรงนี้ อันนี้สองร้อยอ่าเดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อนครับ ตกลงร้านนี้ได้อะไรบ้างคุณตั๊ก
ได้น้ำตาลตะโนดกับหอยดอง
หอยดอง แล้วหอยดองเอาไปก็ไปกินนะไม่ไปใส่แช่ตู้เย็นอยู่
ก็ไปให้ไปเย็น
อยู่ก้นตู้เย็นเอาไปฝากอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท สแกนจ่ายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่า นี่เขามีน้ำตาลสด มีน้ำตาลปึก
มะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว นี่น้ำตาลโตนด น้ำตาลเราซื้อไปยัง ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อแล้วนี่ไง
อ่า
ไปอินทรีย์เอาไหมคะ
อ่ะ อ่ะ สแกนจ่ายก่อนครับ
ไม่มี
ไปแวะหาอะไรทาน
ครับ
ครับ ไปก่อนครับ นี่ฮะ ร้านนี้น้ำตาลโตนด น้ำตาลสดแท้ มาซื้อได้ตลาดท่ายาง
ใช่ค่ะซอย
ใกล้ๆกับเจ้าชมพู่เนี่ย
ซอยแม่บุญล้นค่ะ
อ่า ซอยแม่บุญล้น ตลาดท่ายางเลี้ยวเข้ามาฮะ ที่เขาขายอยู่ของมีคุณภาพ ใหม่สด หอยก็ดูสะอาดสะอ้านเนาะ เดี๋ยวครูตั๊ก
ดองด้วยสูตรโบราณส้มมะขาม
อืม ดองสูตรโบราณ
ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำส้มสายชู
อ่า
สูตรโบราณ
สูตรโบราณ
กินแล้วไม่ท้องเทิงไม่มีปัญหา อ่า กินได้เลย เพราะส่วนมากนี้เขากินสดน่ะ
อ่ะ
เขาซอยพริกซอยอะไรใส่ก็
โดยทั่วไปก็ใช้ไอ้น้ำส้มสายชูกันแล้วมัน
ครับ
มันเปรี้ยวจี๊ดเลยกัดกระเพาะ
ใช่เคย เคยทานแล้วเปรี้ยว ผมก็เลยไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย
อันนี้จะไม่ไม่จี๊ด
อันนี้แบบ
เดี๋ยวจะไปลองทาน
คนแก่ก็ทำ
อ่า เดี๋ยวจะไปลองทานฮะ สูตรโบราณ สูตร
ค่ะ
มะขามเปียก
ไม่เป็นภัยต่อร่างกาย
ไม่เป็นไร
อ่า ขอบคุณครับ ไป
เป็นได้นะคะ
อ้าว ทำไมอ่ะ มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนชมพู่เขาเปล่า เนี่ยพระเอก พระเอกของช่องคนนี้ <laughs> โดโด อ่ะ เอาไง
นาสิบบาท
บาทบาทพิเศษบาท
หมดหรือไม่หมดยังไง พันอะไรนะ
ได้อยู่ได้เป็นเดือนแหละพี่มะนาวแป้นที่นี่หอมมากฝรั่งรับไหม
เท่าไหร่แล้วครับ
บาทค่ะ
ทำท่าอย่างนี้จะควักจ่ายเอง โอเค
น่ารักเนาะน่ารักมาก เนาะ
<laughs> อย่าลืมไปดูตัวเองนะ ในช่อง
ค่ะ
YouTube โดโด้พาเที่ยว
แต่ก็น่ารักมากนี่เป็นพระเอกของช่องเหรอ
ใช่
เหรออายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
โดโด้เนี่ย ช่องโดโด้พาเที่ยวคือน้อง
เก้า
น้องเขาเป็นออทิสติก
เออ
เป็นช่องของเด็กออทิสติก
รู้เรื่อง แต่ไม่ยุ่งใช่ไหม
อ่า ไปด้วยกันอย่างนี้แหละครับ
ไปด้วยกันเนาะ
เปิดโลกเขา เปิดโลกให้เขา
ดีแล้วต้องไปอย่างนี้แหละพี่เขาจะได้
ครับ ไป
เนี่ยคุณนะเนี่ยเนี่ยสวยเนี่ย
สวยมากแต่ไม่เอา
เอายังไงล่ะหรือจะเปลี่ยนเขา
อ่ะเปลี่ยนอันนึงได้ไหมคะไม่อยากเอา
เอาเปลี่ยนก็ต้องเพิ่มเงิน
อันนั้นมันเป็นใช่เพราะว่านั้นมันเป็นอย่างละโล
อ่า อ่าเอาเอาออกไปถุงหนึ่ง
อันนี้มันเป็นสองโล
แล้วเอานี่ถุงหนึ่ง แล้วเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่
ใช่เอามาได้
เราอยากได้สีแดงอ่ะ
อ่า อ่า เป็นเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่
อันนี้เมื่อกี้ให้หนูมาสองร้อยใช่ไหม
อ่า
ก็ร้อยหนึ่งเดี๋ยวก่อนแป๊บอันนี้ร้อยแปดสิบก็ต้องให้หนูแปดสิบบาทถูกไหม
อีกแปดสิบบาท โอเคครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบลบร้อยแปดสิบให้หนูแค่ร้อยเดียวหมด
ให้หนูร้อยเดียว อ่า เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาเพิ่มครับ โอเคครับไปต่อขายดีๆนะครับบ๊ายบาย
รู้เรื่องพี่ บ๊ายบาย ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดนี้แม่ค้าน่ารัก
ค่ะ
ทั้งสองร้านเลย <laughs> ไปครับ อืมนี่ไงนี่ก็ผลไม้ฝรั่งกิมจู น้ำตาล แวะเติมกาแฟก็นี่ฮะ Coffee Home แม่บุญล้นของฝาก แห่งท่ายาง เนี่ยถ้ามาถ้าข้างในที่จอดรถคนเยอะก็จอดตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ แต่ว่ามาวันนี้รู้สึกคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บรรยากาศของตลาดท่ายาง ทางเข้าท่ายาง เพื่อนๆครับก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ไม่มีเวลามาถึงท่ายางเดี๋ยวผมจะหาสินค้าที่ที่เห็นเนี่ยของฝากขนมอะไรต่างๆที่มีอยู่ใน เดี๋ยวผมจะหาสินค้าหา ขนมอะไรที่เดินเดินดูเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีเวลาแวะมาก็ก็แวะซื้อแต่ถ้าหากว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะค้นหาใน Shopee แล้วก็จะแขวนลิงก์ไว้นะครับเพื่อนๆก็กดสั่งผ่านช่องโดโด้พาเที่ยวของเรา พี่โดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะให้ค่าขนมพี่โดโด้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่โดโด้ครับฝากกด Subscribe
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาด้วยนะครับนะฮะเจอกันไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ซื้อซื้อขนมช่องโดโด้ด้วยครับซื้อขนมช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ครับ
ครับบ๊ายบาย